สวัสดีครับ ผมบอสนะครับ จากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว AIKON Venturer ที่เป็นรูปแบบ จี เอ็ม ที กันบ้างนะครับ วันนี้ผมหยิบมาเนี่ยจะเป็นในหน้าปัดสีขาวนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าเรือนนี้นะ สะดุดตาสุดๆนะครับ เรือนจริงนี่คือสวยมากนะครับ ก็ถ้าเกิดเราพูดถึงนาฬิกาโลกของนาฬิกา จี เอ็ม ที เนี่ย เพื่อนๆก็จะนึกถึงการอ่านค่าโซนเวลาที่สองที่สามใช่ไหมครับ แล้วก็บางทีก็อ่านเวลาแบบโซนที่สี่ได้ด้วยอะไรแบบเงี้ยนะครับ ก็มันจะมีอยู่ในหลากหลายรูปแบบเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดเราหยิบมาวันนี้เนี่ยเป็น Venturer GMT หน้าปัดสีขาวเนี่ย อย่างแรกเลยที่มันสะดุดตาผมจริงๆ ก็คือมันไปคล้ายในตัวชุด จี เอ็ม ที เนี่ยมันไปคล้ายกับทาง Rolex Explorer ทู นะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบของเข็ม จี เอ็ม ที เนี่ยมีลักษณะที่ใกล้กันมากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเอามาชนกันเอาจริงก็คือมันก็อาจจะเทียบกันไม่ได้ในเรื่องของสเปคหรือว่าคุณสมบัติที่เขาออกแบบมานะครับ ทาง Rolex เนี่ยมันเป็นนาฬิกาออกแบบมาเป็นนาฬิกาแบบนักสำรวจ นาฬิกาแบบลุยลุยกลางๆ ไม่ถึงกับเป็นลุยจัดนะครับ แต่ AIKON Venturer GMT เรือนนี้นะครับเป็นนาฬิกาที่ ได้ทั้งลุยจัดๆ แล้วก็ได้ทั้งสายหรูในเรือนเดียวเลยนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยผมพาไปดูในสเปคกันก่อน เรือน case size มานะครับก็ สี่สิบสาม มิลแน่นอนครับ เรือนนี้นะครับความหนานะครับมาเพียงแค่ สิบเอ็ดจุดเก้า มิลเท่านั้นจัดได้ว่าบางนะครับ แล้วก็หูสายอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ในข้อแรกนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว lug to lug ก็อยู่ประมาณ สี่สิบเก้า มิลเท่านั้นเอง ก็ไม่แปลกใจหรอกครับว่าทำไม case size สี่สิบสาม ของทาง AIKON Venturer GMT เนี่ยคนแขนเล็กก็ยังใส่ได้นะครับ คือมันค่อนข้างที่จะทำ lug to lug หรือว่าทำตัวเรือนออกมาเนี่ยได้ไม่ใหญ่เลยนะครับ ถึงแม้ case size เขาจะดูใหญ่ก็ตามนะครับ น้ำหนักพร้อมใส่ยังไม่ตัดสายอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม น้ำหนักดีมากนะครับ ใครที่เคยเล่นหรือว่าเคยใส่ AIKON อยู่แล้วจะรู้สึกได้เลยว่าเออเกรดสแตนเลสเขาเนี่ยโคตรดีนะครับ ต่อมานะครับตัวเครื่องก็ใช้ เอ็ม แอล หนึ่งหกห้า นะครับ การสำรองพลังงานก็อยู่ประมาณ สี่สิบ ชั่วโมง ความถี่ของเรือนนี้ก็จะอยู่ที่ สองแปดแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ อัตราการเดินก็จะค่อนข้าง smooth กว่าเรือนปกติทั่วไปนะครับ ก็ case size สเปคต่างๆเนี่ยเรือนนี้จัดได้ว่าเป็นนาฬิกาดำน้ำจัดๆเลยยังได้นะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะทำออกมาในรูปแบบของขอบเซรามิกสวยงามขนาดนี้นะ แต่เรือนนี้ สามร้อย เมตรเลยทีเดียวนะครับ ก็ถ้าพูดถึงนาฬิกา จี เอ็ม ที ที่ดำดำน้ำได้ สามร้อยอ่ะมันไม่ค่อยมี เพราะว่า จี เอ็ม ที เนี่ยมันถูกออกแบบมาให้เป็นนาฬิกาอ่านค่าโซนเวลาที่สองที่สามใช่ไหมครับ แต่นาฬิกาดำน้ำก็คือดำน้ำเลย แต่เรือนนี้ผมบอกเลยว่า two in one นะครับ มันสามารถใส่ทั้งลงน้ำได้นะครับ ว่ายน้ำได้นะครับ ค่าเวลาในใน time zone อื่นๆได้ด้วยนะครับ ก็แต่รุ่นนี้นะครับ ผมพาไปดูในส่วนของหน้าปัดกันก่อน แล้วก็ตัวขอบ bezel ขอบ bezel ที่เพื่อนๆเห็นมาเนี่ยในรูปแบบของเซรามิกเงาสวยงามอย่างนี้นะครับ การหมุนขอบเนี่ยก็ยังเป็นขอบ ยี่สิบสี่ แต่มันจะเป็นการหมุนขอบได้ฝั่งเดียวเหมือนนาฬิกาดำน้ำนะครับ แล้วก็การลงตัวหนังสือต่างๆเนี่ยก็จะมาลงแบบ จี เอ็ม ที นะครับ เป็นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ คือปกติเนี่ย จี เอ็ม ที เนี่ยจะมี สอง แบบนะครับ คือหมุนขอบได้กับหมุนขอบไม่ได้ ถ้าหมุนขอบไม่ได้ก็จะเป็นพวก Rolex Explorer ทู ที่เราที่เราดูกันเมื่อกี้นะครับ คืออันนั้นเขาจะ fix bezel มา แต่พอมันเป็นเรือนเนี่ยมันหมุนขอบได้เหมือนนาฬิกาดำน้ำนะครับ ซึ่งมันก็ยังสามารถจับ mark เวลาได้ได้ประมาณหนึ่ง แล้วก็มองค่า จี เอ็ม ที ได้ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมี จี เอ็ม ที อีกแบบหนึ่งนะครับ ที่สามารถหมุน bezel เนี่ยได้สองทิศทางก็มีนะครับ แต่รุ่นนี้จะหมุนได้ทิศทางเดียวนะครับ แล้วก็ในตำแหน่งขอบต่างๆเนี่ยก็จะมี arm เป็นจุดเด่นของทางแบรนด์ เอ็ม แอล เลยนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดี บนหน้าปัดที่ออกแนวแบบ สวยมากๆ เป็น sunbrush ที่ดูเพลินจริงๆนะครับ มันไม่ออกเป็นแบบสีขาวธรรมดานะ มันจะออกแบบมีลวดลายนิดหน่อยนะครับ ผมว่าสีขาวแบบนวลๆ สีงาช้างอย่างเงี้ยสวยนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนที่ผมรู้สึกว่าโดดเด่นนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราสังเกตเห็นก็คือ ในส่วนของตัวเข็มนะครับ เข็ม จี เอ็ม ที ของเขาเนี่ยจะทำออกมาเป็นลักษณะสีส้มนะครับ คล้ายกับแบรนด์ Rolex แต่ว่าทางแบรนด์ Rolex เนี่ยจะมีตัวหนังสือสีส้มแซมมาด้วยถูกไหมเพื่อให้มันเข้ากัน แต่เรือนเนี่ยเข็ม จี เอ็ม ที เนี่ยโคตรชัด คือหน้าปัดตัวฟอนต์ต่างๆ ตัวหนังสือต่างๆเนี่ยของเขาเนี่ยลงแบบเป็นสีดำนะครับ แต่ว่าเนี่ยจะคือเป็นเข็มแบบสีส้มเด่นออกมาอันแรกที่เราเห็นเลยนะครับ ซึ่งจัดว่าค่อนข้างชัดแล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่เหมือนใครเลยนะครับ หน้าปัดมีสไตล์แบบเรียบหรูนะครับ แล้วก็ตัวช่องวันที่ก็ยังเป็นตัวช่องแบบสีดำตัวหนังสือสีขาวนะครับ มีกรอบมีร่องสวยงามชัดเจนนะครับ ตัวแบรนด์เนี่ยผมว่าผมชอบแบรนด์นี้มากในการ การจัดวางแบรนด์แต่ละตำแหน่งแต่ละคำนะครับ ผมว่า Maurice Lacroix เนี่ยมันจัดแบบ มันดูสมดุลอะมันดูมองแล้วแบบไม่ขัดตาเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหลักชั่วโมงต่างๆเนี่ยก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ แล้วก็ตัวเข็มวินาทีเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายกับตัวหลักชั่วโมง คือสวยดูเนียนตาสุดๆนะครับ เวลาเราเบื่อๆเรามาจ้องนาฬิกาเรือนนี้แบบมองเข็มวิแบบมันเลื่อนผ่านเนียนๆนะครับ บนในราคาที่แบบจับต้องได้นะครับ ผมกล้าบอกได้เลยนะครับว่าแบรนด์นี้นะ ใครที่ยังไม่เคยใช้งานนะ ผมบอกเลยว่ามันมีมูลค่า มีความรู้สึก มี feeling ที่ เราใส่นาฬิกาเนี่ยบางทีเนี่ยเราใส่นาฬิกาหลายๆแสนอะสี่ห้าแสน แบบบางทีเรือนเป็นล้านอ่ะป้ายแบบไม่ถึงอะไรเงี้ยใส่เรือนเป็นล้านบางทีแบบ feeling มันก็อาจจะยังไม่ได้ แต่พอมาเป็นเรือนนี้นะไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าตา case size ตัวเรือนถือว่าจัดว่าคุ้มมากในราคาที่ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ อันนี้คือราคาป้ายของเขานะครับ รุ่นที่ผมหยิบมาเนี่ยจะเป็นรุ่นที่แถมในตัวสายยางมาเป็นเซตให้นะครับ แล้วก็ตัวกล่องอะไรต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ เป็นตัวกล่องตัวสายค่อนข้างแยกชัดเจนสวยงามนะครับ สายก็จะเป็นแบบการดึงออกได้แบบปกติด้วยมือการเปลี่ยนสายค่อนข้างง่ายนะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบในรูปแบบของสายยางเพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนสายได้เองแบบชิลๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมถอดสายให้ดู ก็เอามือเนี่ยนะครับ แบบไม่ต้องดูเลยก็ยังได้นะครับ ใครที่เคยใช้แบบ เอ็ม แอล มาคล่องๆหน่อยนะครับ นะครับ ก็ดึงออกมาตรงๆนะครับ แล้วก็เราเอาตัวสายยางเข้ามานะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องมือนะครับ วิธีใส่เนี่ยง่ายกว่าวิธีเอาออกอีกนะครับ ก็ดูร่องนะครับ กดเข้าไปแค่นี้นะครับ อ่ะ นี่นะครับ ดูร่องนะครับ กดเข้าไปนะครับ จบนะครับ นี่คือการเปลี่ยนสายยางของเขานะครับ ซึ่งสายยางเนี่ยผมแนะนำนะครับ ถ้าใครที่ข้อมือไม่ถึง หกจุดห้า นิ้วนะครับ อาจจะเพื่อนๆอาจจะใส่แล้วมันจะดูโก่งๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวสายเนี่ยมันไม่ค่อยสอดรับเหมือนสายสเตนเลสที่จะโค้งลงมานะครับ แต่ถ้าเป็นสายยางเนี่ยมันจะกลางๆนิดนึงนะครับ บนเคสไซส์ สี่สิบสาม ถ้าใครใส่สายยางด้วยเนี่ย ผมก็อยากแนะนำว่าเออถ้าไม่ชอบกลางก็ให้เปลี่ยนเป็นสายสเตนเลสเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดู อันนี้บนข้อมือของผม หกจุดสาม นิ้วนะครับ บนบนตัวสายยางเลยนะครับ เพื่อจะให้ดู feeling แบบว่ามันกลางขนาดไหนนะครับ อย่างของผมเนี่ย ถ้าผมใส่เอาแบบ เอาแบบพอดีแบบเป๊ะๆเนี่ย ผมจะใส่เหลืออยู่ อ่า หนึ่งรูนะครับ เหลือหนึ่งรูนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็น feeling นะ เพื่อนๆลองดู ก็สายยางข้อแรกก็จะมีในส่วนของตัวการล็อกมาให้นะครับ ไม่ขยับ ส่วนอีกข้อหนึ่งก็สามารถขยับได้นะครับ อันนี้เป็นเหลือหนึ่งรูนะครับ ลองดู feeling นี่นะครับ นี่คือเหลือหนึ่งรูนะครับ ถามว่ามันกลางขนาดแบบจัดๆไหม มันก็ไม่เชิงแบบว่ามันจะกลางแบบจัดๆนะครับ มันก็ยังมีแบบพื้นที่ที่แบบสอดรับกันอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่แขนเล็กกว่านี้นะ ผมแนะนำเลยว่าใส่อะไรจะสวยกว่า จะรู้สึกมันพริ้ว มันใส่สบายมากกว่านะครับ สายยางอาจจะดูโก่งนิดนึงนะครับ แต่เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆข้อมือแบบเกิน หกจุดห้า นิ้วไปนะ เพื่อนๆได้สายยางสายเลนเนี่ย เพื่อนๆใส่สวยทั้งคู่แน่นอนนะครับ อันนี้คือในรูปแบบของสายสเตนเลสนะครับ อ่า ในรูปแบบของสายยางนะครับ เบาสบายมากๆนะครับ ใครที่ชอบเบาๆหน่อยนะครับ เปลี่ยนสายยางนี่คือแบบ ชีวิตดีขึ้นเยอะมากๆนะครับ ถ้าเกิดใครที่ชอบสายเลนอย่างเงี้ย มันก็จะได้ใน feeling ที่แบบออกงานแบบแต่มีน้ำหนักนิดนึงนะ แต่ถ้าเกิดใครติดสายเลสอยู่แล้วเนี่ย ผมรับรองว่าเพื่อนๆชอบแน่นอน เพราะมันแบบสู้แสงวิบวับวิบวับสุดๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งสองสไตล์นะครับ อ่ะ เรามาคุยกันในเรื่องของอ่าฝาหลังนิดนึงนะครับ ฝาหลังของรุ่นนี้นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีเป็นฝาแบบนี้มานะ เป็นการใช้ น็อตยึดมานะครับ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ รุ่นนี้จะกันน้ำที่ สามร้อย ตามสเปคเป๊ะๆแน่นอนนะครับ ก็เอาความเชื่อเก่าๆทิ้งไปนะครับ เพราะว่ามีหลายคนเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะผมเมื่อก่อนเหมือนกัน ตอนขายนาฬิกาช่วงแบบ คือแบบสิบกว่าปีก่อนว่างั้นเถอะนะครับ ก็ เวลาเราแนะนำลูกค้าบางทีผมก็อยากแนะนำเป็นฝาเกลียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เม็ดเกลียวจะทนกว่า ซึ่งมันก็คือความจริง แต่พอมาตอนนี้หลังๆมาเนี่ย การผลิตฝาหลัง การผลิตน็อตยึด การทำตัวรูปแบบของ O-ring หรือว่าซีลยางต่างๆเนี่ย มันพัฒนามากๆนะครับ ก็ใครจะเชื่อนะครับ บางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยใส่แบบยาง O-ring บางๆเนี่ยกันน้ำ สองถึงสามร้อย เมตรได้สบายๆ แล้วก็มีอายุการใช้งานที่ยาวขึ้นเยอะๆเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องสบายใจไว้ก่อนได้เลยว่าไม่มีปัญหา ส่วนฝาหลังของรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีการบอกตำแหน่งเมืองต่างๆ ว่ามันห่างกันอะไรยังไง เป็นคอนเซปต์นาฬิกาเดินทางนะ เป็นนาฬิกาแบบมองเวลา จี เอ็ม ที ส่วนใหญ่เขาจะมีให้นะครับ ส่วนถ้าไม่มีส่วนใหญ่ก็จะมีมาในกล่องมีนำมาในคู่มือนะครับ แต่รุ่นนี้จะมีมาในส่วนของฝาหลังเลยนะครับ ก็หายากนะครับ นาฬิกาในรูปแบบสปอร์ตนะครับ ที่ทำมาในรูปแบบของแบบ สเปคดำน้ำ แล้วก็มี จี เอ็ม ที อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งค่อนข้างที่จะหายากนะครับ แล้วก็ตัวรุ่นนี้นะครับ ผมแนะนำอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ ในส่วนของตัวการปรับเข็ม จี เอ็ม ที นะครับ ใครที่รู้สึกว่าไม่อยากควงเข็ม จี เอ็ม ที ในการปรับเวลารุ่นนี้จะไม่ใช่นะครับ รุ่นนี้จะเป็นการแยกกันระหว่าง การปรับเข็ม จี เอ็ม ที กับการปรับวันที่จะแยกกันนะครับ ซึ่ง มันเป็นฟังก์ชันที่ควรจะมีนาฬิกาแบบหลายๆแสนนะครับ ก็นี่นะครับเพื่อนๆลองดู ดึงออกมาหนึ่งล็อกนะครับ ก็จะเป็นการถ้าเกิดเราหมุนขึ้นนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ เข็มทีจะวิ่งถูกไหมครับ เข็มทีจะวิ่ง นะครับ อ่ะแล้วพอเราหมุนอีกฝั่งนึงนะครับ มันจะเป็นวันที่วิ่ง อ่านะครับ มันจะเป็นวันที่วิ่งนะครับ พอเราดึงอีกล็อกนึงนะครับ มันก็จะเป็นการปรับเข็มชั่วโมงนะครับ ซึ่งถือว่าปรับเวลาเนี่ยไม่ยุ่งยากซับซ้อน แล้วก็สบายตาสบายใจมากๆนะครับ แล้วก็การเก็บเม็ดเนี่ยคือเป็นนาฬิกาดำน้ำชัดๆนะครับ คือแบบกดเข้าไปนิดนึงนะครับ การเข้าเกลียวคือแบบแน่นหนามากๆนะครับ แล้วก็ตัว crown เนี่ยก็จะมีลักษณะของแบบทำสีแบบรมดำมานะครับ เพื่อให้มันตัดกับตัวขอบ bezel ที่เป็นลักษณะแบบสีดำเงาๆนะครับ ตำแหน่ง arm ต่างๆเนี่ยในตำแหน่งที่มันเป็น marker ที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง เอ็ม แอล เนี่ยก็ทำออกมาเป็นสแตนเลสแบบด้านๆนะครับ ผสมผสานความเงาความด้ามได้ค่อนข้างดีงานละเอียดนะครับ ตัวเรือนไม่หนา ผมว่าเรือนนี้คือคุ้มอะนะครับ ใครที่มองหานาฬิกาแบบ จบในเรือนเดียวแบบ จี เอ็ม ที ก็ได้ ลุยก็ได้ ออกงานก็ได้นะครับ เพียงแค่สลับสายอะไรแบบเนี้ย ผมว่าเรือนนี้คุ้มมากๆนะครับ ถ้าพูดถึงนะ ถ้าพูดถึงใน rate ราคานะ คุ้มมากนะครับ ในเรื่องของวัสดุ เรื่องเกรด เรื่องอะไรต่างๆ คือครบหมดนะครับ ในที่มืดก็เช่นเดียวกัน เรือนนี้ผมนึกว่ามันเป็นแบบนาฬิกาดำน้ำซะอีก มันบอกทุกตำแหน่งจริงๆนะครับ ก็จัดว่าครบมากๆสำหรับเรือนนี้นะครับ AIKON Venturer GMT สี่สิบสาม ในรุ่นเพื่อนกันเนี่ยเขาก็จะมีในหน้าปัดสีดำด้วยนะครับ แต่หน้าปัดสีดำจะดูแบบ dark ๆหน่อยนึงจะทื่อๆนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าปัดขาวมันจะดูสว่างดูสดใสดูเด่นกว่านะครับ วันนี้ที่หยิบมาก็จะเป็นในรูปแบบสีขาวนะครับ ผมก็ฝากเรือนนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่ต้องการมองหานาฬิกา จี เอ็ม ที ราคาไม่แพงคุณภาพเยี่ยมนะครับ แบบเกรดดีๆเลยนะครับ แบบครบจบเลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็เรือนนี้จัดว่าเป็นเรื่อง เป็นเรือเริ่มต้นได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับ ยังไงผมฝากเรือนนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่สนใจ Maurice Lacroix หรือว่า เอ็ม แอล รุ่นไหนนะครับ เพื่อนๆก็สามารถสอบถามมาได้เลยนะครับ ใครที่สะดวกผ่อนชำระก็สามารถทำรายการบน Shopee ได้เลย แต่ถ้าเกิดใครที่สะดวกโอนเงินธรรมดาอย่างเงี้ยก็ทัก Line เพิ่ม คิว อาร์ Code ท้ายคลิปนะครับ ราคาส่วนลดก็จะพิเศษกว่านิดหน่อยนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วก็หวังว่าน่าจะถูกใจเรือนนี้เหมือนผมนะ ก็สวัสดีครับ